กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุงฝากกันสำหรับแบบนี้เด้อ สวัสดีป้าลุงฝากกันน้องกิ๊กกี้เด้อ
น้องผักมันอยู่บ่ล่ะ
ใช่ค่ะ
ยังบ่ทันตากบ่
อ้าว โอ้ทำโคตรมันมาผัก
อือฮะ แล้วยังไม่ได้ตากบ่
ตากนี่
ป้าก็สิหมอกแห้งแท้เนาะจนมืดเลย หมอกบ่ยายนั่นน่ะ เปียกเลยหั่นเนาะ
สบายดีพี่น้อง ว่าสิยา ให้มาฝากต่อ
แม่นพ่อใหญ่เจ้าจนเก็บแหย่งเก็บหยังออกมาหน้าไว้เบิดเลย บ่ได้มาผักอีกเพิ่นว่า
ว่าสิยาว่ามันหัวเนาะเมื่อมา เอามาผักอีกโอ้ ยาอย่ามันหัวเนาะ เมื่อเพราะว่าเอามาผักให้อีแน่ค่ะว่า แง่ก็เจ้าผักเผิบเละเบิดเลย ว้าวจังซั่น ผักลูกคนเนาะผัก ผักต้องกันเหรอ
คันให้ลูกพักก็สิแล้วบ่ แล้วบ่แม่ใหญ่จึ้นกับพ่อใหญ่จ่อยจัดการให้ เฮาก็ซอยคือกันนั่นก็ได้เอาคนน้อยลงมา
มันเอามาตากมันแดดนี่ก็ตากห่มมันบ่อันนั้น
แม่น แม่น
แดดบ่คือนะฮะเอามาตาก
โอ้
หาไปจังมาพูดก่อน
ก็สิตากแล้วมาเพื่อผ่าตั้งนะแม่ใหญ่จืดนี่ละ อีเอ้ย
โอ้ยมาตักขากูเด้อ
ผ่าไว้คักแน่นะยาย เออ จับออกอีหลาพื้อออก ใส่ได้ได้พี่น้องสองอะเนาะนี่นะไปบ้านนี่ก็ไปกดมันนำแม่ใหญ่พ่อใหญ่ ยามแม่ใหญ่เป็นเมื่อยคันว่าแม่ใหญ่เมื่อบ้านเพิ่นก็หานั่นหานี่ต้มน้ำต้มหยัง ให้ ซ่อนแม่ใหญ่ก็ได้ กิกกี้น่ะ ซ่อนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้ นางแก้มบุ๋มน่ะยังบ่ได้เรื่องอันนั้น <laughs> โอ้ถอยรถไถมาให้อย่างดีเลยพอน้องอเนยเฮ็ด พอแล้ว โอ้ย กายแล้ว <laughs> เออ พอดีแล้ว รถไถกะเบรกบ่ค่อยดีปานใด
ยกมาโลดเฮ้ย ย่างเขาไม่ใช่เลย เขาก็เกิด
เบิดมื้อแล้วพักมื้อนี้เนาะ
พอแล้ว
ขึ้นไปเขี่ยลงสิ ขึ้นไปเบิดสองอ่ะ
ไป เด็ก
ขึ้นไปบุ้มดิ โอ้ย
เขี่ยลงมาอีกเลย เขี่ยลงซื่อๆ ลอย เขี่ยลงให้เอื้อยกิ๊กนี่ เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดซอยแล้วเพิ่นให้งาน อันแม่เนยว่าหยอกเพิ่นว่าสิแก่มันออกเมือลักตากอยู่นา เพิ่นฮ้ายเพิ่นนะ <laughs> เพิ่นย้านมันแม่เพิ่นเสีย เออ แม่เนยว่าหยอกเพิ่น ห้องพักมันซอยเพิ่นเมื่อคืนนี่ ตัวหัวใหญ่น่ะก็หัวใหญ่พอดีพักเนาะแม่ หัวน้อยก็หลาย เพราะว่ามันหาก็ยังบ่ฮอดปีซ้ำ เพิ่นปลูกเดือน 6 เด้
มันกำลังสิเป็นหัว
แม่น กำลังใหญ่ กำลังอันนั่น
บ่มีเงินมาพัก
จำเป็นก็มาขุด อีพ่อใหญ่จ่อยมาขุดสองมื้อ บอกกับแม่ใหญ่ ไปเอาเมื่อวาน
อย่าเก่งท่านลูก มันจะเกลี่ยลงซอยกัน
เออ เขี่ยลงมา นั่งเขี่ยแล้วลอย เขี่ยลงมา ไก่ก็ขึ้นไปอันซะอะไรแป๊บเดียว ก็สิ จักสิแล้วหรือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ซุเพิ่นก็ พักมันก็ พักเมื่อคืนนี้อันนี้นะ กับเอื้อยสนีนี่ น้องคำก็ให้คนน้อยนอนน่ะลงมาพัก อยากพักพี่น้องเอ้ย เอาแต่น้องอันไอคิวแล้วก็อันนั้น อยากหนานี่เนาะ หนาบางกับเพิ่นบ่ได้ตีพี่น้อง เฮาตากให้มันพงจักหน่อยแล้วเอาไปขายเพิ่นก็ซื้อ โลละคันเป็นเงินบาทก็บ่ฮอด ฮอดบ่ 5 บาท ประมาณนั้นแหละเนาะ โล 2,200 เป็นเงินลาวเฮาค่ะ หาเขียดบ่กิ๊ก <laughs> กิ๊กเอ้ย หาเขียดอยู่รถบ่
เป็นหน้า มาหาเขียด เป็นหน้า มาหาเขียด ตะกี้ก็มาเยี่ยม ตะกี้ก็
จนเฮ็ดซอยแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เอ้า เอ้า นางงามนี่กระโดดลงมาแต่อันนั้น มาไว้ พี่มาค้นซอยพี่
ลุกออกไปเฮ็ดเป็นกองเป็นกองมา
เออ เฮ็ดซอยกันนี่ล่ะ ผู้ไปเฮ็ดทางผู้ แม่ใหญ่ เออ แม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็ปั่นลาพี่น้อง ตั้งเมื่อวานเอ้ยซะนี่ตำให้ได้เมื่อวาน
อ้าว ปั่นบ่เป็นบ่
เฮาปั่นเป็นนะ เพิ่นว่าลาให้เฮาก็บ่ได้ปั่นให้เพิ่นแล้ว
โอ้ย เฒ่าซื่อๆ เนาะ
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นกับเพิ่นม้วนก็บ่เป็น
ปั่นแล้วก็สิบ่เป็น เอาออกไป ไปขอไปกองไว้ กองไว้ แม่สิเอาไปสระหรอกลูกเอ้ย เออ เฮ็ดมันเหี่ยหลายลูกหลา เฮ็ดมันเหี่ยหลาย
มาทางนี้กันน้องกิ๊กกิ๊ก ลาก็แต่หึงน่ะมันก็ทนอยู่นะแม่ แต่หึงน่ะนะ คือว่าแต่กี้ใหม่ๆ น่ะ ม้างเฮือนออกละบาด มันถืกอายฝนเนาะ ถืกอายฝนแล้วมันนั่น มันขาวสาร มันดำ อักอยู่ในไสแม่อัก เออ อิ้ว อิ้ว มันกับอันน่ะ บ่ได้ตากผายไว้ ตากให้มันกล้ามันจั่งอัน อิ่วง่าย อิ่วผายพี่น้องเอ้ย เข็นผาย จักหน่อยก็ดีดผาย
ตากซื่อๆ นะ ตากบ่มีผู้อิ่ว
เอาตากให้มันกล้าเด้ โอ้
พออันมึงทำมาหาสายยางมาให้เด้อ
สายยางแนวใด
สายยางแบบเขาใส่เบ็ดเนี่ย สายยางแบบเป็นใหญ่ๆ นะ แบบที่ใส่เบ็ด
โอ้ เสก
สายก็อยากจักว่าหนึ่ง
สายยาง
เห็นใหญ่กว่านี้ก็ได้ สายยางใหญ่สุด
ดีดผายนะ
อยู่นำเบ็ดนำมองเขาน่ะ เห็นอยู่ดอกสายเบ็ด แถวของเขาจะ นี่ก็ซื้อมาให้เนี่ย แถวหัก
โอ้ ฮู้แล้ว สายยาง สายเชือกเอ็นใหญ่ๆ นะบ่
สายเอ็นใหญ่ๆ นะ
เฮาคิดว่าสายยางแนวใดเฮาว่า เออ เดี๋ยวสิบอกเพิ่น พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควร สิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย
<laughs>